เด็ดเจ้าโทนมาแล้วสามตัวเขี่ยชัด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ท่านไหนที่รอคอยเลขเด็ดเจ้าโทนมาแล้วนะคะ งวดนี้เขี่ยแล้วสามตัวเน้นๆนะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดใหม่โคกมะรุมนะคะ อยู่ที่ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองนะคะ ชาวบ้านนะคะ เดินทางไปที่วัดนะคะ ไปขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือการไปให้เจ้าโทนใบ้เลขเด็ดให้นะคะ เจ้าโทนที่ว่าก็คือแมวตะเคียนเซเลบชื่อดังของวัดใหม่โคกมะรุมนะคะ ซึ่งก่อนที่จะให้เจ้าโทนเสี่ยงทายเลขเด็ดนั้น ชาวบ้านเขาก็มีการติดสินบนหน่อยนะคะ ก็คือซื้ออาหารแมวไปให้เจ้าโทนด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้มันเสี่ยงทายด้วยการเขียนตัวเลขแล้วก็ให้เจ้าโทนเสี่ยงทายให้โดยเจ้าโทนนี่ใช้หางเขี่ยตัวเลขนะคะ ซึ่งงวดนี้นะคะ เจ้าโทนเขี่ยมาแล้วนะคะ สามตัวเน้นๆนะคะ คือ สามเจ็ดสอง นะคะ สามเจ็ดสอง นะคะ นี่เลยนะคะ เขี่ยให้ดูเน้นๆแล้วก็โชว์ให้ดูชัดๆแบบนี้นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เจ้าโทนนี่เป็นแมวเซเลบชื่อดังนะคะ ใบ้หวยด้วยการใช้หางเขี่ยนี่ถูกมาแล้วเป๊ะๆเลยนะคะ มีแฟนคลับเยอะแยะเลยนะคะ ที่นอกจากจะไปขอโชคขอลาภเจ้าแม่ตะเคียนที่มีอยู่ในวัดกว่า ห้าสิบ กว่าต้นนะคะ ก็มาขอโชคขอลาภแล้วก็มาให้เจ้าโทนเสี่ยงทายตัวเลขให้แล้วก็แม่นเป๊ะเลยนะคะ จนเป็นที่รู้จักชื่อเสียงโด่งดังเป็นเซเลบตะเคียนของวัดใหม่โคกมะรุมนะคะ ซึ่งเจ้าแมวตะเคียนตัวนี้นะคะ คือเจ้าโทนนี่มีเป็นแมวขนาดใหญ่สีดำขาวอายุประมาณสี่ปีแล้วนะคะ ติดมากับต้นตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณที่ทางวัดนำมาจากจังหวัดสุพรรณนะคะ เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวแล้วก็พวกคนที่มาขอโชคขอลาภนะคะ ว่ากันว่าเจ้าโทนนี่เสี่ยงทายนี่แม่นเป๊ะนะคะ หากไปนอนทับบนแผงลอตเตอรี่แผงไหน ก็จะออกที่แผงนั้นนะคะ แผงนั้นจะขายดิบขายดีว่าอย่างนั้นนะคะ หากไปนอนรถคันไหน หมายเลขทะเบียนรถคันนั้นก็จะให้โชคกันนะคะ แล้วก็จะมีชาวบ้านชอบเขียนตัวเลขใส่กระดาษมาให้เจ้าโทนใช้หางเขี่ยบ้างขาเขี่ยบ้างเสี่ยงทายอยู่เป็นประจำนะคะ และที่สำคัญมันน่าแปลกคือมันเป๊ะนะคะ ชาวบ้านก็จะซื้ออาหารสำเร็จรูปสำหรับแมวรวมถึงปลาทูเพื่อมาเป็นรางวัลให้กับเจ้าโทนนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เลยมีแฟนคลับเยอะแยะเลยนะคะสำหรับเจ้าแมวตะเคียนตัวนี้นะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะ นอกจากจะไปขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนทองที่มีเยอะที่สุดกว่า ห้าสิบ กว่าต้นที่วัดใหม่โคกมะรุมแล้วก็จะได้ไปขอโชคขอลาภเจ้าโทนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ